งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครู จะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวยหรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญ จะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
มือใครที่คอยปั้นดาวเติมแต่งให้ฟ้าแพรวพราวให้ดาวทุกดวงได้เปล่งประกาย เป็นดาวด้วยมือของใครคอยเป็นผู้สร้างผู้ให้โดย ไม่หวังสิ่งใด ตอบแทน เพียงดาวพบโคจรวิธี ได้เรียนรู้วิธีส่องแสงก็มีแรงให้ฝันปั้นดินก้อนใหม่ คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาเคล้าใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาเคล้าใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่ ไกลเต็มสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต
สองมือจับให้หัดเรียนทั้งเขียนอ่าน หวังเชี่ยวชาญเก่งกาจทั้งศาสตร์ศิลป์ มีวิชาปัญญาอยู่คู่ชีวิน นักปั้นดินสู่ดาวพราวนภา นางปราณีเป็นแบบอย่างทำเก่ง ปัญญาเปล่ง ละเอียดลออชอบศึกษา สร้างวินัยใฝ่คุณธรรม นำจรรยา เด่นวิชาลูกเสือไทยใฝ่คุณธรรม อีกหนึ่งครูผู้สร้างทางอุทิศ ทำเพื่อศิษย์แม้ลำบากมีขวากหนาม ครูยุพิน
จะเคียงอยู่ทุกครู่ยาม โดดเด่นความบันเทิงเชิงสัมพันธ์
การคอยเคลื่อนเลื่อนสู่มุทิตาจิต ให้ชีวิตครูยืนนานสารสู่ฝัน
ประสบสุขทุกภัยไม่พัวพัน ขอเชิดชู คุณงามนั้น นิรันดร
สวัสดีครับ ในวันนี้ ก็เป็นโอกาส ที่ดี ที่จะได้คุย กับพี่ๆทั้งสอง ผ่านระบบการสื่อสารแบบโลกโซเชียลนะครับ อยากจะบอกพี่ทั้งสองว่า มีความประทับใจพี่เป็นอย่างยิ่ง ในสามเรื่องด้วยกัน ก็คือเรื่องของการครองตนครองคุณครองงาน อีกเรื่องหนึ่ง ที่ประทับใจก็คือเรื่องของ การดำเนินการกิจการลูกเสือ ซึ่งทั้งสองเนี่ยถือว่ามีความโดดเด่นมากๆอยากจะบอกลึกๆถึงคุณครู ปราณีสุขช่วง ซึ่ง พี่ ได้แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่า เป็นบุคคลที่อุทิศตนเพื่อราชการ บ่อยครั้ง ที่มาโรงเรียน แล้วเห็นพี่ได้ดูแลโรงเรียนเหมือนกับบ้านของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ ล้างถ้วยล้างจานเรื่องของการเก็บเสื้อผ้า ที่ใช้โดยภาพรวม ของโรงเรียน พี่ก็จัดการหมดนะครับก็ดูเหมือนว่าเป็นบ้านหลังใหญ่ พี่ก็คือเป็นแม่บ้านที่ดีคนหนึ่งนะครับ เอ่อส่วนคุณครูยุพินหรือพี่ยุพินนะครับคุณครูยุพินรัตนพันธ์นี่ ในฐานะที่พี่ยุพินก็ถือว่าเป็นศิษย์พี่ โรงเรียนสตรีทุ่งสงนะครับก็อยากจะบอกพี่ทั้งสองคนนี่แหละครับว่า โชคดีมากที่ได้ร่วมงานกับพี่ทั้งสองคน พี่ช่วยโรงเรียนเยอะ นอกจากช่วยโรงเรียนแล้วก็ยังด้วยยังช่วยในเรื่องของการดูแลน้องซึ่งพี่พี่ทั้งสองคนนี่ถือว่าเป็นพี่ใหญ่นะครับได้ดูแลน้องได้เป็นอย่างดียิ่ง จึงเป็นความโชคดีอยากจะบอกพี่ว่าโชคดีที่ได้ร่วมงานกับพี่ ขอบคุณที่พี่ได้มีส่วนในการ สร้างนักเรียนให้มีคุณภาพสร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียน มีอะไร ที่บกพร่อง ในเรื่องของการปฏิบัติงาน ก็อยากจะบอกพี่เช่นกันว่าต้องขอโทษขอโทษด้วยความรู้สึกอย่างแท้จริงไม่ได้มีเจตนาใดๆทั้งสิ้นในเรื่องของการทำงาน และอยากจะบอกพี่ว่าไม่ว่าพี่จะสุขหรือทุกข์อย่างไร บ้านเลขที่แปดสิบหลังนี้ พร้อมกับน้องๆสี่สิบกว่าชีวิต พร้อมที่จะเป็นส่วนหนึ่ง ในความรู้สึกนั้นๆอย่างเสมอ ขอให้พี่ เดินสู่เส้นทางสายหกสิบเอ็ด ด้วยความสุข และโชคดีครับสวัสดีครับ เสียงนกกรงหัวจุกมันริก จอกวิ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 ก จอกวิกวิกตีลิตีแควด นกกรงสองตัว ต้องออกจากรังแห่งนี้ไปแล้ว ก็ขอให้พี่ได้มีความสุขและมีความสง่างาม ในสังคมต่อไปนะครับขอบคุณครับ
ขณะนี้ท่านผู้กำกับได้ คาดการณ์ อันนี้เป็นผู้กำกับจะมาแถลงข่าวเรื่องการ สองมือจับให้หัดเรียนทั้งเขียนอ่านหวังเชี่ยวชาญเก่งกาจทางศาสตร์ศิลป์
ชีวิต มีวิชาปัญญาอยู่คู่ชีวิต มีวิชาปัญญาอยู่คู่ชีวิตนักปั้นดินสู่ดาวชาวนภา